สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะป้านิตเดินมาที่ใจกลางเมืองแล้วค่ะ เดี๋ยวป้านิตจะพาเพื่อนๆไปรับชม หมู่บ้านทางฝั่งตะวันออกบ้างค่ะ และโซนโน้นก็มีฟาร์มด้วยนะคะเพื่อนๆ ตามป้านิตมา
นี่เลย
ค่ะ อยู่ใจกลางเมืองแล้ว และเพื่อนๆ จะเห็น เขาติดธงเป็นทิวแถว สองฟากถนนเลยนะคะ นั่นก็คือเขาเตรียมพร้อมสำหรับ 4th of July นั่นก็คือเป็นวันชาติของอเมริกานั่นเองค่ะ วันที่ 4 กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้ป้านิตก็เดินมาถึงสะพานแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะ เดินหน้าต่อไป ก็จะ มีบ้านทางฝั่งตะวันออกค่ะ แล้วเพื่อนๆจะได้เห็นว่า มีอะไรบ้างตรงโน้นนะคะ สวยอะเนาะ เพื่อนๆดูนะคะ ต้นไม้สูงใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นต้นเมเปิลส่วนมากค่ะ และเวลาที่เมเปิลเหล่านี้ พอถึงฤดูใบไม้ร่วงมาก็จะเปลี่ยนสีค่ะ ฝั่งทางนี้ก็ยังมีบ้าน ทรงยุโรปให้เห็น แต่ ไม่ได้รับการ บำรุงรักษาเท่าที่ควรค่ะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้บ้าน ที่สวยงามนั้น ดูไม่สวยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเช่าเก็บของนี่ก็เป็นโบสถ์อีกแห่งหนึ่งที่ป้านิตบอกว่าที่นี่เขามีโบสถ์ถึง
นะคะ
6-7 แห่งด้วยกันค่ะ หากเพื่อนๆรับชมคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นประการใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ